สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับครูแป้งในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ วันนี้อยู่ที่ EP สุดท้ายของบทที่ 7 เรื่องเวลาแล้วนะ เรียนบทนี้เสร็จเรียนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ เราจะต้องทำแบบทดสอบท้ายหน่วยกันเนาะ โอเค วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โจทย์ปัญหาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าจะต้องเป็นเกี่ยวกับโจทย์ที่เป็นตัวหนังสือใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง พิมพ์เริ่มทำการบ้านเวลา 19 นาฬิกา ทำการบ้านเสร็จเวลา 20 นาฬิกา พิมพ์ใช้เวลาทำการบ้านกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงคะ ดูแค่โจทย์แบบนี้รู้ไหมว่าเป็นกี่ชั่วโมง เป็น 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร นักเรียนทราบได้ยังไงว่าเป็น 1 ชั่วโมง เพราะ มีหลายวิธีบ้าง เพราะเราสามารถดูได้จากนาฬิกา เราสามารถถ้าที่บ้านมีนาฬิกา เราก็สามารถเอานาฬิกาเนี่ยมาหมุนตามก็ได้ โดยเริ่มจาก 19 นาฬิกา เข็มยาวเคลื่อนที่ไปครบ 1 รอบ เข็มสั้นก็เคลื่อนที่ไป 1 ช่องใหญ่ จนมันเสร็จเวลา 20 นาฬิกาพอดี หรือจะใช้วิธีการ ลบเอาก็ได้ เอาตัวเลขมากตั้ง 20 นาฬิกาลบ 19 นาฬิกาก็เหลือ 1 เพราะฉะนั้น พิมพ์ใช้เวลาทำการบ้าน 1 ชั่วโมง หรือเด็กๆจะใช้วิธีการนับเอาก็ได้ ตอนนี้พิมพ์เริ่มทำการบ้าน 19 นาฬิกาเอาไว้ในใจก่อน 19 แล้วนับต่อไปเป็น 20 เพิ่มมาแค่ 1 เพราะฉะนั้นต้องเป็น 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างถ้าเกิดเราจะ ใช้นาฬิกาในการหมุนตัวเลขตามโจทย์นะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน โดยเวลาเริ่มเราก็หมุนนาฬิกาไป 19 นาฬิกาคือเข็มสั้นตรงกับเลข 7 เข็มยาวตรงกับเลข 12 เนาะ แล้วสิ้นสุดก็คือ 20 นาฬิกา เด็กๆดูที่เข็มสั้นจะเดินทางไป ที่เลขไหน เลข 8 ใช่ไหมคะ เข็มยาวจะอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นจากเลข 7 ไปหาเลข 8 ก็คือระยะเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเอง โอเค ยากไหม ไม่ยากนะคะ วิธีนี้ก็ถือว่าง่ายมากนะคะ ใช้นาฬิกาในการหมุนตามนั่นเอง หมุนตามโจทย์ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง คุณพ่อเดินทางออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกา ใช้เวลาเดินทาง 25 นาที อยากจะทราบว่าคุณพ่อถึงที่ทำงานเวลาใด เราจะหาคำตอบได้ยังไง อันดับแรก ถ้าเห็นโจทย์ปัญหาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารอะไรก็ตาม สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำก็คือวิเคราะห์โจทย์ก่อน วิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์เขาบอกอะไรเขาถามอะไรดูจากข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ คุณพ่อถึงที่ทำงานเวลาใดใช่ไหม ตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆคำถามเป็นคำถามแสดงว่าต้องเป็นสิ่งที่โจทย์ถามแน่นอนก็นำมาเขียนทั้งประโยคเลยนะคะ แล้วที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์กำหนดเหมือนกันนักเรียนอย่าสับสนนะไปเจอที่อื่นเขาอาจจะใช้คำว่าสิ่งที่โจทย์บอก ไปเจอข้อสอบอีกหนึ่งที่เขาอาจจะใช้ คำพูดว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นักเรียนเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือสิ่งที่เหลือจากสิ่งที่โจทย์ถามเมื่อกี้แหละคุณพ่อเดินทางออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกาใช้เวลาเดินทาง 25 นาทีไม่ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามอีกแล้วนะคะเขียนแค่สิ่งที่โจทย์บอกก็พอ ห้ามเขียนสิ่งที่โจทย์ถามซ้ำมาอีกหนึ่งรอบนะผิดทันทีเลยนะ เขาใช้วิธีการหมุนเข็มนาฬิกาตามเนาะ เราก็ไปดูที่โจทย์เริ่มแรกคุณพ่อเริ่มออกจากบ้านเวลา 6 นาฬิกาหมุนเข็มไป 6 นาฬิกาผ่านไป 25 นาที คำว่านาทีให้นักเรียนหมุนแค่เข็มยาวซึ่งเป็นเข็มนาทีก็พอเนาะหมุนแค่เข็มนี้ก็พอ 25 นาทีต้องชี้ที่เลขไหน ชี้เลข 1 คือ 5 10 15 20 25 ต้องชี้เลข 5 ต้องชี้ที่เลข 5 เพราะฉะนั้นเข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 5 เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย 6:25 นาทีแสดงว่าคำตอบเราได้ละคือคุณพ่อถึงที่ทำงานเวลา 6:25 นาทีนั่นเอง มีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนิดใช้เวลาล้างจาน 20 นาทีถูบ้าน 18 นาทีใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันกี่นาทีดูโจทย์ดีๆนะรวมกันแสดงว่าต้องเอามาทำอะไรกัน บวก ต้องเอามาบวกแน่นอนนะคะต้องเอามาบวกแน่นอนถ้าต้องการทราบสิ่งที่รวมกันเนี่ยต้องเอามาบวกนะคะ อันดับแรกวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์ถามคือใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันกี่นาทีแล้วสิ่งที่โจทย์บอกก็คือสิ่งที่เหลือนั่นเองนี่ใช้เวลาล้างจาน 20 นาทีถูบ้าน 18 นาทีนั่นเองนะคะ แล้วก่อนจะไปเนี่ยเรา ครูแป้งอยากจะทราบว่านิดใช้เวลาล้างจานและถูบ้านรวมกันเนี่ยควรมากกว่าหรือน้อยกว่า 20 นาที ควรจะ มากกว่าใช่ไหมควรจะมากกว่า 20 นาทีแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ล้างจานอย่างเดียว 20 นาทีไปแล้วยังไม่รวมเวลาถูบ้านเลยถ้ารวมเวลาถูบ้านไปอีกต้องมากกว่า 20 นาทีถ้าใครที่ตอบว่าน้อยกว่า 20 นาทีปุ๊บผิดทันทีนะคะแสดงว่าคำตอบเราผิดคำตอบที่ได้ต้องมากกว่า 20 นาทีนะคะ ทีนี้ลองเอามาบวกกันสิล้างจาน 20 นาทีถูบ้าน 18 นาทีก็เอา 20 บวก 18 เป็น นิดใช้เวลาล้างจานและถูบ้าน 38 นาที โอเค เอามาบวกกันเฉยๆนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง วันแรกพรซ้อมดนตรี 4 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีกี่ชั่วโมง ดูดีๆนะว่าโจทย์เขาถามถึงวันแรกหรือวันที่ 2 วันแรกเขากำหนดมาให้อยู่แล้วว่าเป็น 4 ชั่วโมง วันที่ 2 ซ้อมมากกว่าวันแรกอยู่ 2 ชั่วโมง อยากรู้ว่าวันที่ 2 เนี่ยพรซ้อมกี่ชั่วโมง โจทย์ถามอะไร นี่ไงสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่คล้ายๆโจทย์นี่แหละ วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีกี่ชั่วโมง ที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์บอกหมดเลยนะคะ วันแรกพรซ้อมดนตรี 4 ชั่วโมง วันที่ 2 พรซ้อมดนตรีมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมง นั่นคือสิ่งที่โจทย์บอก แล้วครูแป้งอยากจะทราบว่าวันที่ 2 เนี่ย พรจะใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่าหรือน้อยกว่า 4 ชั่วโมง นักเรียนคิดว่ายังไง มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ มากกว่า ทำไมถึงมากกว่า ก็โจทย์เขาบอกอยู่นี่ไง ใช่ไหม วันที่ 2 พรใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่า วันแรกอยู่ 2 ชั่วโมง โจทย์เขากำหนดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว โจทย์บอกมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่า วันที่ 2 ต้องมากกว่าวันแรก 2 ชั่วโมงนะ ต่อมา ทำยังไงเมื่อมากกว่าเราก็สามารถมาเขียนรูปแบบนี้ก็ได้ ว่าวันแรก 4 ชั่วโมงประมาณนี้ วันที่ 2 ต้องมากกว่าอยู่ 2 ชั่วโมง ต้องเอามาบวกกันนะ ถ้าหาตัวที่มากกว่าต้องเอามาบวกกัน แต่ถ้าถามหาตัวที่น้อยกว่าต้องเอามาลบนะ นักเรียนดูนะ เอา 4 มาบวก 2 เป็นกี่ชั่วโมง 6 ชั่วโมงค่ะ เป็น 6 ชั่วโมงนะคะ ข้อนี้ตอบวันที่ 2 พรซ้อมดนตรี 6 ชั่วโมง มาลองทำแบบฝึกหัดกันดูดีกว่า คราวนี้ให้เด็กๆคิดในเศษกระดาษนะคะ เพราะว่าครูแป้งไม่แสดงวิธีคิดให้แล้วนะ ข้อ 1 คุณแม่ทำอาหาร 2 ชั่วโมง รีดผ้า 1 ชั่วโมง คุณแม่ทำอาหารและรีดผ้าเป็นเวลากี่ชั่วโมง ต้องเอามา บวกกันใช่ไหมทำอาหารกับรีดผ้าเป็นเวลากี่ชั่วโมง แสดงว่าเขาอยากทราบ 2 เวลานี้รวมกัน เอา 2 ชั่วโมงบวกกับ 1 ชั่วโมงเป็น 3 ชั่วโมงเวลาตอบต้องทวนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยคุณแม่ทำอาหารและรีดผ้าเป็นเวลา3 ชั่วโมง เก่งมากเลยต่อมาข้อ 2 พ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้4 ชั่วโมงใช้เวลาทาสีรั้ว8 ชั่วโมงพ่อใช้เวลาทาสีรั้วมากกว่าปลูกต้นไม้กี่ชั่วโมงอ่านโจทย์แล้วก็คิดตามไปด้วยคุณพ่อปลูกต้นไม้4 ชั่วโมง ปลูกไม่ใช่สิทาสีรั้ว8 ชั่วโมงอยากรู้ว่าทาสีรั้วใช้เวลามากกว่าปลูกต้นไม้กี่ชั่วโมงต้องเอามา ลบกันถ้าอยากรู้ความต่างของอะไรสักอย่างต้องเอามาลบกันนะคะต้องเอามาลบกันนะ ต้องเอาไม่ใช่เอา4ลบ8นะต้องเอาตัวเลขมากตั้งเอา8ไปลบ4 8ลบ4เหลือ4 ชั่วโมง ข้อนี้ต้องตอบว่าพ่อใช้เวลาทาสีรั้วมากกว่าปลูกต้นไม้4 ชั่วโมงต้องทวนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยเวลาตอบนะห้ามตอบคำตอบเดี่ยวๆมาโดยเด็ดขาดนะคะ ข้อ 3 นิดทำแบบทดสอบคณิตศาสตร์ 20 ข้อใช้เวลา 35 นาทีพิมพ์ทำข้อสอบฉบับเดียวกันนี่แหละใช้เวลามากกว่า 10 นาที ไม่ใช่มากกว่า 10 หมายถึงมากกว่านิดอ่ะ10 นาทีพิมพ์ใช้เวลาทำข้อสอบกี่นาทีครูแป้งบอกแล้วว่า อยากรู้อะไรที่มากกว่า อยากรู้อะไร ของคนที่มากกว่าเนี่ยเราต้องเอามาบวก ใช่ไหม เราต้องเอามาบวกนะคะเราต้องเอามาบวกเพราะฉะนั้นเอา20หรือ35มาบวกกับ10ต้องเอา35บวก10นะเพราะ20นี้ไม่เกี่ยวกับตัวเลขที่เราเอามาคำนวณเลยค่ะตัวเลข20นี้เป็นแสดงจำนวนข้อของข้อสอบเฉยๆไม่เกี่ยวเราต้องเอา35มาบวกกับ10จะได้ว่าพิมพ์ใช้เวลาทำข้อสอบ45นาที มีคนถูกไหม โอเคข้อ4แตนวิ่งระยะทาง400เมตรใช้เวลา25นาทีโตวิ่งระยะทางเดียวกันนี่แหละคือ400เมตรใช้เวลาน้อยกว่าแตน5นาที โตใช้เวลาวิ่งกี่นาที ดูข้อนี้นะ เขาอยากรู้ว่าโตใช้เวลาวิ่งกี่นาทีแล้วโจทย์เขาบอกไว้ว่าโตวิ่งใช้เวลาน้อยกว่าแตนครูแป้งบอกแล้วว่าถ้าเขาถามหาคนที่ได้มากกว่าให้เราเอามาบวกแต่นี่เขาถามหาโตซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าแตน ถามหาคนที่ได้น้อยต้องเอามาลบ ต้องเอามาลบนะเด็กๆนะเอาอะไรลบกันเอา25ลบ5ห้ามเอา400มาลบเด็ดขาดนะ400เป็นระยะทาง400เมตรที่โจทย์เขาบอกเราเฉยๆเป็นระยะทางในการที่แตนวิ่งเฉยๆไม่เกี่ยวกับการนำมาคำนวณนะห้ามเอามาคำนวณเด็ดขาดตัวที่เราจะนำมาคำนวณก็คือหน่วยต้องเหมือนกันก็คือนาทีเหมือนกัน25ลบ5เป็น โตใช้เวลาวิ่ง 20 นาที 25 ลบ 5 คือ 20 ใครที่คิดเลขไม่ทันลบไม่ทันเอา 25 ตั้งลบด้วย 5 ในเศษกระดาษก็ได้ หรือเวลาคิดก็ลบจากหลักหน่วยไปก่อน 5 ลบ 5 เหลือ 0 ใส่ไว้ตรงหลักหน่วย 2 ไม่มีตัวลบก็ดึง 2 ลงมา เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องกันไหม สรุปของวันนี้ การบอกเวลาเป็นนาทีทำได้โดยนับจากเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุด การบอกระยะเวลาเป็นนาทีทำได้โดยนับจากเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุดนะคะ หมดแล้วสำหรับ EP นี้นะคะ ต้องขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆที่เข้ามาเรียนย้อนหลังกับครูแป้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปขึ้นบทที่ 8 แล้วนะ เรื่องการวัดปริมาตรแล้วนะคะ โอเค วันนี้ครูแป้งไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ